ผมว่ามันโอเคมากขึ้นนะครับ เพราะว่าแรกๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีโทษแรงอะไรขนาดนั้น แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยพอมันมีโทษปรับแรงมากขึ้นน่ะทำให้ประชาชนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าตื่นตระหนกกับมันมากขึ้นถามว่าแพงเกินไปไหมก็ก็มีแพงไปบ้าง คือคนเนี่ยมันมีพื้นฐานไม่เท่ากันอยู่แล้ว บางคนรวยบางคนจนทำตามกฎเขาเถอะครับ อย่างมากมันก็เป็นผลดีกับตัวเราเอง ถ้าเราทำตามเขาแน่นอนว่าผลเสียมันไม่เข้าหาตัวเราแน่นอนครับ
มันก็ที่ว่าแพงมันก็แพงเกินไปนะ ตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดี แล้วก็มันแพงเกินเราก็จะไม่มีเงินเสียค่าปรับอะไรนักหนานะ มันน่าจะอนุโลมกันได้บ้าง ฝากความเห็นใจพวกคนอยู่ข้างหลังบ้างอะนะ จะเอาแพงๆมันก็ต้องโดนกันเยอะอะคิดว่า เพราะบางคนมันก็มักง่ายก็มีไอ้ส่วนมักง่ายก็มี คนที่ไม่มักง่ายก็มี
ผมว่าประชาชนเดือดร้อนพอแล้วครับ ปรับแพงไป มีข้อเสียเยอะมากเลยครับ จะเดือดร้อนกันหมด ถ้าคนไม่มีระเบียบมันก็ไม่มีอะครับบำเพ็ญประโยชน์อะไรยังจะดีกว่า ดีกว่ามาเสียค่าปรับแพงๆอะครับ
ช่วงแรกผมคิดว่าน่าจะช่วยให้คนรักษา ระเบียบวินัยหรือว่ากฎระเบียบในในการใช้ถนนมากขึ้นนะครับ อย่างที่ทราบคือโทษปรับมันค่อนข้างสูง สมมุติมีคนมานั่งรถผมอย่างเงี้ย ผมก็คงบังคับให้เขาคาดเบลต์อะครับ ไม่งั้นผมก็อาจจะซวยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ปรับตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สี่พัน ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ส่วนตัวผมว่าก็ค่อนข้างสูงไปนิดนึง อยากจะให้ลงมาระดับกลางกว่านี้อีกสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็คือความคิดเห็นของประชาชนส่วนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันแรกค่ะที่มีผลบังคับใช้พรบจราจรทางบกฉบับใหม่ หลายคนก็กังวลมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนั่งท้ายรถกระบะจะทำได้อยู่หรือเปล่า
ครับ
การรัดเข็มขัดนิรภัย หรือว่าการนั่งนิรภัยสำหรับเด็กอายุไม่เกินหกปี อย่างนี้จะมาจะมีการเสียค่าปรับทุกอย่างเลยจริงหรือเปล่านะคะ
อืม
วันนี้มาพูดคุยกันเลยดีกว่าค่ะ กับพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศผู้บังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับโทษโทษทีครับพอดีผมถือผมถือโทรศัพท์อยู่มือหนึ่งเลยสามารถสวัสดีได้มือเดียวครับสวัสดีครับ
อ๋อ อ๋อสวัสดี
ไม่
ตำรวจ
ครับ
เป็นไร
ทางหลวงห่วงใย
ผม
ค่ะ
ทุกชีวิตครับเป็นมิตรทุกเส้นทางครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยที่เสียสละเวลามาคุยกับเรานะคะ
อาครับผม
ให้ความรู้กับเราด้วยค่ะ ในเรื่องของข้อกฎหมายใหม่ที่ออกมาเมื่อวานนี้ท่านค่ะ
ครับ
อัปเดตให้ฟังหน่อยว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับประเด็นที่จริงๆกฎหมายพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับสิบสามนี่นะครับจะมีทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนและส่วนที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับประเด็นที่เป็นปัญหาหรือว่าเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์นะครับในสังคมก็คงเป็นเรื่องของค่าปรับนะครับคงเป็นเรื่องของค่าปรับจราจรต้องนำเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวกับความปลอดภัยในการจราจรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ในเรื่องของพฤติกรรมผู้ขับขี่
ครับ
นะครับการขับขี่รถบนท้องถนนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นถือว่าเป็นอภิสิทธิ์นะครับที่ทางรัฐเนี่ยยอมให้กับบุคคลบางคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับที่มีคุณสมบัติครบถ้วนก็คือจะต้องมีใบอนุญาตขับขี่นะครับถึงจะสามารถมาขับขี่รถบนท้องถนนได้เพราะไม่นั้นเนี่ยการขับขี่รถบนท้องถนนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะก่อคือถ้ามีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนมีไม่ความไม่เหมาะสมก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่ใช้ทางร่วมกันได้นะครับอันนั้นคือเป็นหลักการทีนี้ในกฎหมายที่ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการขับขี่รถบนท้องถนนก็มีกฎหมายอยู่หลายตัวนะครับตั้งแต่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์นะครับอย่างเช่นพระราชบัญญัติรถยนต์กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางบกเช่นพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกซึ่งกรมการขนส่งทางบกเนี่ยได้รับผิดชอบทั้งสองกฎหมายนี้ส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็รับผิดชอบในเรื่องของพรบจราจรทางบกนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับพฤติการการขับขี่
ครับผม
นะครับทีนี้ในเรื่องของพรบจราจรทางบกเนี่ยนะครับกฎหมายส่วนใหญ่ที่กำหนดไว้เนี่ยก็จะกำหนดไว้เป็นแนวทางในการขับขี่ของพี่น้องประชาชนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยดังนั้นการที่ละเมิดกฎหมายหรือไม่ทำตามกฎหมายพรบจราจรทางบกเนี่ย นะครับก็เล็งเห็นผลได้เลยว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวผู้ขับขี่เองนะครับแล้วก็ผู้ที่ใช้เส้นทางร่วมกัน นะครับดังนั้นจึงต้องมีการกำหนดโทษนะครับที่เรียกว่าค่าปรับนะครับ
อา ครับผม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าปรับขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการเตือนให้ผู้ขับขี่ได้ปฏิบัติตามกฎจราจร
อ๋อก็
นะครับทีนี้ในความเข้าใจนะครับผมก็เชื่อว่าในความเข้าใจของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับระหว่างค่าปรับของผู้บังคับใช้กฎหมายกับค่าปรับของผู้ขับขี่เนี่ยมีความเข้าใจที่ต่างกัน
ครับ
นะครับคนส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจว่าค่าปรับเนี่ยมันเป็นเหมือนค่าธรรมเนียมการกระทำผิดคือถ้าสูงเกินไปเดี๋ยวผู้กระทำผิดก็จ่ายไม่ได้จ่ายไม่ได้แล้วจะทำอย่างไรจะมีเอ่อมันก็จะเป็นความยากลำบากในขณะที่วัตถุประสงค์ในการกำหนดค่าปรับครับจริงๆแล้วไม่ต้องการนะครับวัตถุประสงค์นี้ไม่ต้องการให้เกิดการปรับเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเป็นเกณฑ์เพื่อไม่ให้คนกระทำผิด
ครับ
นะฮะหรือเป็นเหมือนกำแพงหรือเป็นเหมือน barrier ที่ไม่อยากให้คนข้ามไป
ค่ะ
นั่นคือวัตถุประสงค์หลักนะครับทีนี้ในพรบจราจรฉบับสิบสามเนี่ยทำไมถึงต้องมีการเพิ่มค่าปรับขึ้นนะครับก็เนื่องจากว่าหนึ่งเลยเนี่ยครับในหลายๆปีที่ผ่านมาจะสังเกตเห็นว่าผู้ขับขี่นะครับส่วนใหญ่เลยแล้วกันผมเรียกว่าส่วนใหญ่นะครับเกินกว่า
อ๋อ ครับผม ครับ
แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยละเลยที่จะปฏิบัติตามกฎจราจรละเลยที่จะสนใจในเรื่องของใบสั่งจราจร
อืม ครับ
เนื่องจากเรามีการแก้ไขกฎหมายในหลายๆมาตราทั้งพรบจราจรและพรบพรบรถยนต์โดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกเก็บนะครับแล้วก็ยึดใบอนุญาตขับขี่เพราะปัจจุบันนี้เรามีใบอนุญาตขับขี่อิเล็กทรอนิกส์แล้วดังนั้นผู้ขับขี่ที่กระทำผิดกฎหมายเนี่ยก็จะได้รับแต่ใบสั่ง
อืม ครับ
นะครับพอได้รับแต่ใบสั่งก็ไม่เห็นว่า ใบสั่งจะมีผลในการใช้บังคับอะไรก็จึงเพิกเฉยแล้วไม่สนใจที่ปฏิบัติตามกฎจราจรอีกแล้วก็มีการกระทำผิดซ้ำขึ้นเป็นอย่างมากนะครับตรงนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็พยายามออกมาตรการและก็ปรับปรุงกฎหมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรการในเรื่องของการงดการออกเอกสารแสดงการเสียภาษีซึ่งจะต้องทำร่วมกับกรมการขนส่งทางบกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระหว่างการเตรียมการและดำเนินการ
ครับ
มาตรการในเรื่องของการตัดคะแนนความประพฤติซึ่งจะใช้ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้
อืม
รวมถึงมาตรการในเรื่องของการเพิ่มอัตราโทษขั้นสูงสุด
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ในความเข้าใจตรงนี้อยากนำเรียนว่านี่เป็นการเพิ่มอัตราโทษขั้นสูงสุดเดิมเนี่ยนะครับเราจะมีอัตราโทษในระดับที่ปรับสองร้อยบาทนะครับปรับสูงสุดสองร้อยบาท ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นห้าร้อยบาทปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาทก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน บาทแล้วก็ โทษทีฮะปรับสูงสุดสองร้อยบาทนี่จะเพิ่มเป็นห้าร้อยบาทปรับสูงสุดห้าร้อยบาทจะเพิ่มเป็น สองพัน บาทและปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาทก็จะเพิ่มเป็น สี่พัน บาทแต่อย่างไรก็ดีนะครับ
ค่ะ
ในมาตรการค่าปรับสูงสุดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะใช้กับผู้กระทำผิดทุกราย นะครับไม่ได้ใช้กับผู้กระทำผิดทุกราย
อ๋อมีเว้นด้วยเหรอคะท่าน
คืออย่างนี้ฮะมันจะเป็นในลักษณะของ
มีมีเว้นยังไงคะ
step ฮะเป็นเป็น step สำหรับผู้ที่กระทำผิดเนี่ยนะครับในครั้งแรกเนี่ยจะมีการเปรียบเทียบปรับในอัตราที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดซึ่งก็คืออัตราในปัจจุบันแบบเดิมนี่แหละครับอย่างเช่น
ครับ
อ๋อ
ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงเดิมเนี่ยปรับอยู่ห้าร้อยบาทนะครับ ในกฎหมายใหม่ถึงแม้จะปรับสูงสุด สี่พัน บาทแต่เราก็ยังปรับห้าร้อยบาทอยู่เหมือนเดิม
เพราะว่าเป็นครั้ง
ครับ
เว้นเสียแต่ว่าคุณ
แรก
อ๋อ
ใช่ครับเว้นแต่เสียว่าคุณฝ่าไฟแดงเป็นครั้งที่สอง
อ๋อ
ครับ
ก็อัตราโทษปรับจะปรับมาถึง หนึ่งพัน บาท
อื
อ๋อ ขยับขึ้น
และถ้าเกิดมีครั้งที่
ม
ไป
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจนกระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแล้วว่าเป็นการกระทำความผิดโดยที่ไม่สนใจที่ปฏิบัติตามกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ไม่รู้นะครับแต่ไม่สนใจแล้วอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนหรือบุคคลอื่นเนี่ยก็จะดำเนินคดีเขานะครับดำเนินคดีกับผู้ขับขี่ผู้นั้นเนี่ยที่กระทำความผิดซ้ำซากนี่นะครับส่งไปถึงทางศาลเมื่อไปถึงทางศาลเนี่ยนะครับอัตราโทษปรับขั้นสูงสุดเนี่ยก็จะมีผลต่อผู้กระทำผิดคนนั้น
อืม ครับ อืม
อ๋
ทันที
ครับผม
นะครับ
อ เข้าใจแล้ว
ซึ่งแม้เขาจะไปถึงศาลเขาไปรับสารภาพนะครับรับเนี่ยปกติรับสารภาพชั้นศาลก็จะลดโทษกึ่งหนึ่งนะครับเดิมปรับพันบาทลดโทษกึ่งหนึ่งก็เหลือห้าร้อยบาทนะครับซึ่งเงินห้าร้อยบาทเนี่ยกับกระบวนการที่จะนำตัวผู้กระทำความผิดซ้ำซากสู่ศาลเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากันแต่ถ้าเกิดเป็น
อ๋อ
สี่พัน บาทรับลดยังไงก็ ก็ลดกึ่งหนึ่งเหลือ สองพัน บาท
ครับ
ค่ะ
นะครับ สองพัน บาทถ้าคุณกระทำผิดสิบครั้งก็ สองหมื่น บาท
อืม
ค่ะ
ถ้าความผิดร้อยครั้งก็เป็น สองแสน บาทอันนี้แหละครับถึงจะเป็นค่าปรับที่มีผลต่อการกระทำผิดซ้ำครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
อ้อ
ท่านคะ ถ้างั้นขอถามในกฎข้อหนึ่งที่บอกว่าเด็กอายุไม่เกิน หก ปี จะต้องนั่งเก้าอี้นิรภัย อันนี้มันมันจำเป็นขนาดไหน
อืม
หรือว่าตอนนี้ถ้าใครไม่นั่งต้องโดนปรับเลยไหมคะ
เอ่อผมอยากให้ให้มองอย่างนี้นะครับในประเด็นนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยก็เป็นเป็นประเด็นที่เขาเรียกว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยนะครับได้ได้เป็นประเด็นในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางของเด็กนะครับซึ่งส่งผ่านมาทางทางประเทศไทยเรา
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งทางผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยก็เห็นควรแล้วนะครับว่าควรที่จะมีการกำหนดมาตรการนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่จะปกป้องลูกหลานของเรานะครับให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางทีนี้ถามว่ามันมีความจำเป็นแค่ไหนผมก็คงต้องต้องเลยถามนะครับถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมก็ต้องถามว่าเอ๊ะลูกของผมจะเป็นกว่าความปลอดภัยของบุตรของผมของลูกของผมเนี่ยจำเป็นกว่าการไปซื้อเบาะไหมแต่ถ้ามันจำเป็นกว่าผมคิดว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นทิศทางหรือเป็นแนวทางที่ภาครัฐเนี่ยได้ได้แสดงให้เห็นเลยว่ามันการใช้เบาะนิรภัยสำหรับเด็กนะครับ
ครับ อืม ครับ
มันจะช่วยป้องกันอันตรายให้กับผู้โดยสารที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่าหกปีได้
อืม
ทีนี้ในในเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องหรือรถทุกคันจะต้องทำในลักษณะนี้นะครับมันก็ยังมีเป็นสเต็ปเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการที่สามารถเลือกที่จะทำเพื่อความปลอดภัยได้นะครับซึ่งตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็จะออกกฎหมายลูกหรือแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับตอนนี้ยังไม่ใช้นะครับถึงแม้กฎหมายจะประกาศแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้เพราะมันยังไม่มีกฎหมายลูกที่ชัดเจนออกมาซึ่งกระบวนการของกฎหมายลูกเนี่ยอยู่ระหว่างคณะกรรมการที่จะ
อ๋อ
ครับ
พิจารณาซึ่งมีทั้งหลากหลายนะครับมีตัวแทนท่านอัยการสูงสุดมีตัวแทนกับทางศาลหรือว่าหน่วยอื่นที่เกี่ยวข้องแต่ใน
อ๋อ
ค่ะ
เบื้องต้นที่ผมจะนำเรียนให้ทราบคือยกตัวอย่างเช่นนะครับเราจะกำหนดรูปแบบของเบาะนิรภัยของเด็กอายุต่ำกว่าหกปีเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบนิรภัยแบบ หันไปหน้ารถหรือหันไปหลังรถเนี่ยนะครับ
ครับ
รวมถึง กรณีที่ไม่สามารถที่จะใช้เบาะนิรภัยได้ก็จะมีเบาะเสริมที่เรียกว่าเป็น booster เนี่ยนะครับ
อืม
จะใช้ในลักษณะอย่างไรหรือถ้าไม่มีเบาะนิรภัยจริงๆหรือถ้าไม่มีเบาะ booster เบาะเสริมจริงๆจะต้องนั่งรถในลักษณะไหน
ครับ
นะครับจึงจะปลอดภัยกับเด็กยกตัวอย่างเช่นการคาดเข็มขัดนิรภัยเฉพาะแค่สองจุดคือ
อืม
อืม
เด็กเนี่ยจะไปคาดนิรภัยสามจุดนะครับให้มันพาดบ่าเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าเข็มขัดนิรภัยพวกนี้มันจะสูงเกินไปมันจะกลายเป็นรัดคอเด็ก
ครับ
ก็สามารถที่จะเลือกคาดสองจุดหรือถ้าไม่มีเข็มขัดนิรภัยจริงๆนะครับก็ควรจะต้องมีคนที่ดูแลนะครับดูแลเด็กนะครับที่อายุต่ำกว่าหกปีหรือถ้าไม่มีคนดูแลก็จะต้องให้เด็กนั่งด้านหลังหรือถ้าเป็นรถกระบะที่มันไม่มีเบาะด้านหลังก็อนุโลมให้นั่งด้านหน้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในมาตรการต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็ได้ครอบคิดให้ครอบคลุมกับเอ่อเขาเรียกว่า
อืม ครับ
วัฒนธรรมการเดินทางของของรถทุกประเภทหรือของพี่น้องประชาชนในสังคมครับ
อืม ครับผม อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าประเด็นเรื่องของการเดินทางกับเด็กเล็กเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณตำรวจเห็นนะ ตอนนี้เองก็ยังไม่ได้มีการจับหรือปรับใดๆนะฮะ เพราะยังอยู่ในช่วงของการร่างกฎหมายอยู่นะฮะ
ค่ะ
คราวนี้จากที่เมื่อวานนี้มีการบังคับใช้พรบฉบับใหม่เนี่ยนะฮะ ประชาชนเขาก็มีเสียงตอบรับกลับมาว่ามันมีการเพิ่มค่าปรับที่สูงขึ้นเนี่ยทำให้ประชาชนเดือดร้อน อันนี้ส่วนตัวท่านมองว่ายังไงบ้างฮะ
อย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าค่าปรับที่อยู่ในใบสั่งสำหรับผู้กระทำผิดในครั้งแรกนะครับไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ
ครับ
ก็ยังคงใช้อัตราเดิมแต่
อัตราเดิม แต่ว่าถ้าทำผิดเกิน เกินกว่า หนึ่ง ครั้งขึ้นไป
แต่ถ้าทำผิดเป็นครั้งที่สองนะครับเป็นครั้งที่สองเนี่ยในบางข้อหานะครับโดยเฉพาะยิ่งข้อหาที่เป็นปัจจัยในการเกิดอุบัติเหตุเช่นการฝ่าไฟแดงการไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับต่างๆพวกนี้การขับรถย้อนสอนนะครับในครั้งที่สองก็จะถูกปรับขึ้นไปเป็นสองเท่าก็คือจากห้าร้อยบาทเป็นพันบาทอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ
ครับ ๆ อืม ครับ
ค่ะ
ส่วนสำหรับการปรับโทษสูงสุดเนี่ยนะครับอย่างที่นำเรียนแล้วว่าจะใช้ในกรณีที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น
อืม ครับ
จำเป็นจริงๆยกตัวอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอ่อ เฉพาะของกองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยได้ตรวจสอบพบผู้กระทำความผิดที่กระทำความผิดฝ่าไฟแดงเนี่ยนะครับปีหนึ่งร้อยกว่าครั้ง
ครับ
นะครับร้อยกว่าครั้งนะร้อยสี่สิบกว่าครั้งซึ่งในกรณีนี้นะครับมันแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่ที่ไม่ได้สนใจที่จะปฏิบัติตามกฎหมายเลยแล้วการฝ่าไฟแดงเองก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับบุคคลอื่นเนี่ยแล้วรายนี้เราก็มีการออกหมายเรียกและออกหมายจับนำตัวขึ้นสู่ศาลซึ่งแต่เดิมมาครับพอเขาพอเขาขึ้นสู่ศาลเนี่ยนะครับกว่าคดีจะขึ้นสู่ศาลบางคดีก็ก็หมดอายุความไปแล้วนะครับ
อื้อฮือ อ้อ ครับ อืม
ก็เหลือเหลือแค่ประมาณสักเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดประมาณหก หกคดีที่ที่ไม่ขาดอายุความ
ครับ
ค่ะ
อืม
อ้าวเสียง
อา
เอ่อสามพันบาท
เอาเอามาแล้วมาแล้ว
ซึ่ง อ่าซึ่งซึ่งมันน้อยมากนะครับซึ่งมันน้อยมากทีนี้ถ้าถ้ามันมีการเพิ่มโทษอย่างนี้เนี่ยมันผมว่ามันก็จะเป็นกำแพงส่วนหนึ่งนะครับหรือเป็นเป็นข้อข้อกังวลส่วนหนึ่งสำหรับผู้ที่กระทำผิดซ้ำซากครับ
ค่ะถ้าหลังจากนี้จะมีการใช้ครบถ้วน
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ ทางทางท่านตำรวจจะมีการแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลแบบละเอียดยิบกว่านี้ไหมคะ
เอ่อสำหรับในเรื่องของการแจ้งนะครับอย่างที่ท่านที่ปรึกษานะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินำเรียนไปแล้วว่าในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คงจะใช้ช่องทางทุกช่องทางรวมถึงต้องพึ่งทางพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับในการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนอย่างไรก็ดีครับในอัตราค่าปรับนะครับที่จะประกาศใช้ใหม่เนี่ยนะครับจะต้องมีการเปรียบต้องมีการปรับปรุงแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนที่จะบังคับใช้ก็อย่างน้อยใช้เวลาประมาณสามเดือนครับคงเป็นต้นไปประมาณสักเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ค่ะ
อา
อ๋อปีหน้าเราก็จะได้ใช้กฎนี้อย่าง
ปีหน้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ
ครับผม
เพราะว่าระหว่างนี้อย่างที่ท่านก็มีความเข้าใจประชาชนนะอย่างเรื่องของเด็กเนี่ยเพราะบางบ้านไม่มีคาร์ซีทจริงๆหรือว่าบางบ้านก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะก็ต้องมีข้อมูลช่วยนิดหนึ่ง
อืม ครับผม เออใช่ เพราะว่าแต่ละช่วงวัยก็อย่างที่ท่านบอกว่า อาจจะต้องใช้ลักษณะของที่นั่งนิรภัยเด็กไม่เหมือนกันด้วย
ใช่เพราะว่ารถบางคันรถรุ่นเก่าอ่ะไม่มีที่เสียบคาร์ซีทด้วยเสียบไม่ได้เพราะว่าไม่มีก้านรับด้วยนะคะเอาอย่างนี้ช่วงท้ายนี่อยากให้ท่านฝากบอกกับประชาชนในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนหน่อยค่ะท่านคะ
ครับผม เออ
ก็ขออยากฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าสำหรับสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยนะครับต้องนำเรียนว่าได้มีสถิติอุบัติเหตุที่สูงมากนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากนะครับสาเหตุหลักส่วนใหญ่เลยนะครับเกิดจากพฤติกรรมการขับขี่นะครับที่เป็นความประมาทและไม่เป็นไปตามกฎจราจรนะครับดังนั้นการปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับนอกเหนือจากจะช่วยยังความปลอดภัยให้กับท่านที่เป็นผู้ขับขี่เองแล้วนะครับยังจะยังความปลอดภัยให้กับเพื่อนร่วมทางของเราบนถนนด้วยดัง
ครับผม
ค่ะ
นั้นเนี่ยจึงอยากจะไฟวิงวอนนะครับให้ผู้ขับขี่ทุกท่านเนี่ยนะครับถือบัตรตามกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและพี่น้องประชาชนร่วมกันที่ใช้ถนนร่วมกันครับ
ครับผมอ่ะวันนี้รายการ
ค่ะ
ZAAB TODAY ขอบคุณพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะฮะที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ คุณผู้ชมเท่าที่ฟังนะไม่ได้มีใครมีส่วนได้ส่วนเสียนะจริงๆเป็นประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายเพราะว่าทางตำรวจพอมีความเขาเรียกว่าปรับสูงขึ้นกฎหมายเข้มขึ้น
เออ อืม ครับผม อืม
คนก็จะได้ไม่อยากประมาทไง
เพราะมันเป็นเรื่องความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนร่วมกันไปหมดนะฮะ
ถูกต้อง จะได้ไม่มีการเสียทรัพย์สินแล้วก็เสียชีวิตเกิดขึ้นนะคะ
อืม
อันนี้ก็ต้องคอยอัปเดตกันต่อไปอ่ะฟังไว้แล้วนะมกราคมปีหน้านู่นถึงว่าจะดำเนินการ
ครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ